พวกคิวแลนไมเนอร์ใช้แคลเซียมโทเลซอฟใช้ไอแล็กซินก็ใช้เฉพาะราดดินพวกนี้แล้วก็พวกซิงก็ใช้เป็นครั้งเป็นคราวช่วงที่เราทำใบพวกนี้ใช้อยู่ประจำแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือโทเลซอฟขวดเขียวใช้ตั้งแต่ทำใบจนถึงมีลูกราคานี่บอกตรงๆนะปืนใหญ่ปืนใหญ่เข้มข้นนะราคาแพงนะแต่ว่าคุณภาพดีบอกตรงๆถ้าไม่ดีก็ไม่มา ลุงบ่าวชื่อจริงก็นายวินิตรอดแก้วลุงบ่าวปลูกหมอนทองประมาณเก้าปีถ้ารวมกันแล้วทั้งหมดก็ไม่ไม่แซมนะหนึ่งร้อยสามสิบสามต้นแล้วก็แซมไปด้วยก็ตกประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบต้นไป ปีก่อนนู้นลุงบ่าวได้ยี่สิบเอ็ดตันพอมาปีนี้ได้สิบเอ็ดตันจากยี่สิบเอ็ดตันเหลือสิบเอ็ดตันขาดไปสิบตันอากาศไม่ค่อยดีฝนฝนมาอยู่เรื่อยฝนตกอยู่เรื่อยที่ปีที่ผ่านมานี่มันไม่ออกเลยพอออกปั๊บฝนมาหลุดออกมาหลุดหลุดหมดเลยก็ไว้รุ่นเดียวได้ไปได้สิบเอ็ดตัน สามพัน กว่าลูกราคาก็ไม่ดีมาเอาบ้านเราร้อยกว่าบาทโลร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวท็อปมากทุกเจ้าเลยเป็นท็อปหมดเลยทั้งหมู่บ้านรถขายทุเรียนนี่ขายท็อปซ้ายขวาเต็มไปหมดเลยท็อปมากที่สุดจะบอกตรงๆว่าเวลาเราลงสารแล้วเราจะเอาลูกมันผลผลิตที่มันติดติดบางต้นก็มันติดประมาณน้อยบางต้นก็สิบลูกสิบห้าลูกยี่สิบลูกสามสิบลูกบางต้นก็ไม่ออกแต่บางต้นมันก็ออกมากเป็นร้อยพอเป็นร้อยพอเราไว้มากแปดสิบเก้าสิบพอหลังจากตัดมันก็โทรม ส่วนมากเราเราจะใช้แบบระบบราดโคนมั่งอะไรมั่งปืนใหญ่ไปราดมั่งหาตัวอื่นมาแจมมั่งทามั่งทารากมันมั่งฉีดมั่งพ่นมั่งอย่างเนี้ยรวมๆหลายบริษัทมาช่วยๆกัน ลุงบ่าวอยู่ที่ร้านเองหวดอยู่มาตลอดสมัยก่อนเป็นพนักงานอยู่เออรู้จักรู้จักยาเห็นว่ามันน่าจะใช้เพราะลุงบ่าวจะชอบของใหม่ๆราคานี่บอกตรงๆนะปืนใหญ่ปืนใหญ่เข้มข้นนะราคาแพงนะแต่ว่าคุณภาพดีบอกตรงๆถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ดีก็ไม่มา ส่วนมากจะใช้ทุกตัวเกือบทุกตัวแล้วพวกคิวแลนไมเนอร์ใช้แคลเซียมโทเลซอฟใช้ไอแล็กซินก็ใช้เฉพาะราดดินพวกนี้แล้วก็พวกซิงก็ใช้เป็นครั้งเป็นคราวช่วงที่เราทำใบพวกนี้ใช้อยู่ประจำแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือโทเลซอฟขวดเขียวใช้ตั้งแต่ทำใบจนถึงมีลูกมันรู้สึกว่ามันมันดีแล้วก็มันแข็งแรงด้วยต้นแข็งแรงด้วยอะไรด้วยมันสวยด้วยใบดำดีด้วยอะไรด้วยเวลาที่เขามาออกบูธออกอะไรมันจะมีภาพที่ในจอในอะไรพวกนี้นะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมาจากประเทศสเปนมันเขาทำมาอย่างดีคุณภาพดีคือมันน่าเชื่อถือดูได้น่าเชื่อถือ มีมีบางคนเขาหยอกว่าเออเดี๋ยวปีนี้ของลุงบ่าวออกดีเดี๋ยวมามาใช้ปืนใหญ่ดีกว่าของอื่นไม่ใช้แต่ตอนนี้ก็ปืนใหญ่ก็ไปมากแล้วไปไปทั่วแล้วตอนนี้ทั่วแล้วส่วนมากก็ไมเนอร์ไอตัวไมเนอร์พวกแคลเซียมพวกเทเลซอฟพวกนี้จุดทำใบพวกนี้ขายดียาฆ่าแมลงก็พวกอาบาธรรมดาก็ดีพวกอัพพุทก็ดีมีหลายตัวดีทุกตัวส่วนมากอ่าโทรทัศน์ตัวนี้อยากให้เพื่อนๆสวนทุเรียน ตั้งแต่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้ใช้โทรทัศน์ โอเคมากเลยครับ